สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี เค เห็น Fund ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจจะเป็น Busy Days นะคะสำหรับประเทศไทยนะคะ ที่เช้านี้จะมีการกลับมาของคุณทักษิณชินวัตรนะคะ ซึ่งจะมาพร้อมกับการโหวตนายเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะ ก็มีการแถลงการจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคนะคะ ที่ สามร้อยสิบสี่ เสียง โดยตัวแทนของพรรคเพื่อไทยที่จะเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ก็คือนายเศรษฐาทวีสินนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยค่ะ มีความเชื่อมั่นว่าการโหวตเลือกตั้งนายกนะคะ จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ และจะสามารถฟอร์มทีมรัฐบาลได้สำเร็จค่ะ ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันในเช้านี้ค่ะ ส่วนอีกประเด็นไฮไลท์นะคะ เมื่อวานนี้ก็คือการประกาศตัวเลข Loan Prime Rate นะคะของจีนที่ตลาดคาดว่าจะมีการลดลง สิบห้า basis point ทั้ง LPR ระดับ ห้า ปีและก็ หนึ่ง ปีนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในทางกลับกันค่ะ รัฐบาลจีนค่ะ คงดอกเบี้ยเงินกู้ระยะยาวหรือ LPR ห้า ปีนะคะ ไว้ที่ระดับเดิมที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ลดดอกเบี้ยเงินกู้ระยะยาวค่ะ หรือ LPR หนึ่ง ปีนะคะ ลงเพียง สิบ basis point มาที่ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้ก็ถือเป็นเซอร์ไพรส์กับตลาดนะคะ จึงมีแรงเทขายนะคะ ประกอบกับการปรับลดคาดการณ์การเติบโตของจีนในปีนี้และปีหน้าค่ะ ของนักวิเคราะห์ทั่วโลก ก็ทำให้ตลาดหุ้นจีนมีการปรับตัวลดลงมาค่ะ โดย เอ ห้าสิบ นะคะ ปรับตัวลดลงมาลบ หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนห่างเส็งค่ะ ลบ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ นักเศรษฐศาสตร์ของห่างเส็งแบงค์นะคะ ก็เชื่อว่าจะมีการปรับลด RRR นะคะ หรือเงินสำรองของธนาคารนะคะ ในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า ทั้งจากธนาคารใหญ่ธนาคารขนาดเล็ก และธนาคารพาณิชย์ท้องถิ่นนะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับเศรษฐกิจจีนที่มากขึ้นนะคะ โดยยังเชื่อว่าปีนี้ค่ะ ทั้งปีเศรษฐกิจจีนค่ะ จะขยายตัวที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้มีมุมมองเชิงบวกกับเศรษฐกิจจีนมากนักนะคะ แต่จากตัวเลขเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ชะลอตัวลงรวมถึงกลุ่มอสังหาที่กดดันตลาดจีนในปัจจุบันค่ะ ซึ่งความจริงแล้วค่ะ หากมาดูในรายละเอียดนะคะ เขาก็ประเมินว่า consumption ของจีนค่ะ มีการ improve ขึ้นมาแล้วนะคะ จาก core ซี พี ไอ ที่เริ่มเห็นสัญญาณการเร่งตัวขึ้นนะคะ แม้ว่า overall ซี พี ไอ เนี่ยจะมีการปรับตัวลดลง ตัวเลขการนำเข้าค่ะ ลดลง แต่จะเห็น volume การนำเข้าที่เพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ได้ว่ามีการ improvement สำหรับตัวของ domestic demand นะคะ จึงเป็นเหตุที่ทำให้เชื่อว่า consumption ค่ะ ของจีนจะมีจะเป็น upside surprise นะคะ ได้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ ส่วนประเด็น LPR ตัว ห้า ปีนะคะ ที่ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ หนึ่ง ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เซอร์ไพรส์แต่อาจจะไม่ได้มากนักนะคะ เพราะว่าจาก policy ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ค่อนข้างจะชัดเจนว่ารัฐบาลจีนค่ะจะเน้นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับ real economy นะคะ บางส่วนจะถูกดึงไปช่วยในกลุ่มของ developer และรวมถึงอุตสาหกรรมการผลิต ก่อนที่จะเข้าไปช่วยภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ ดังนั้นค่ะ การที่ยังไม่เห็นการส่งสัญญาณของรัฐที่จะ boost ในส่วนของ market demand นะคะสำหรับกลุ่มบ้านเนี่ยทำให้เชื่อว่ารัฐบาลยังไม่ได้ส่งสัญญาณอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจมากนะคะ ที่จะไม่เห็นการ move ปรับลดดอกเบี้ยนะคะสำหรับตัวของ LPR ห้า ปีค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยค่ะของจีนนะคะสำหรับ private sector แน่นอนว่าบริษัทเนี่ยต้องหลายๆบริษัทเนี่ยต้องการสภาพคล่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทที่เป็นขนาดเล็กแล้วก็ micro firm นะคะในการฟื้นตัวดังนั้นค่ะกลุ่มบริษัทเหล่านี้ค่ะจึงต้อง access เงินในส่วนของการขอสินเชื่อกับกลุ่มของธนาคารแล้วก็การเงินซึ่งภาพรวมค่ะปกติอัตราดอกเบี้ยการปล่อยกู้ของของจีนค่ะปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับต่ำอยู่แล้วประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับ small cap แล้วเอ่อแล้วก็กลุ่ม micro firm นะคะก็ปัจจุบันก็ให้ต่ำลงไปอีกนะคะโดย นักวิเคราะห์มีการบ่งชี้ว่ามีโอกาสที่ดอกเบี้ยค่ะจะถูกปรับลดลงมานะคะจากการประชุมในส่วนของภาคธุรกิจใหญ่ของจีนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะเพื่อช่วยเพิ่มการลงทุนที่มากขึ้นโดยเฉพาะภาคการผลิต ทำให้ที่จะทำให้ต้นทุนเนี่ยถูกลงแล้วก็รวมถึงภาคบริการด้วยค่ะ ซึ่งเม็ดเงินที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะอาจจะต้องใช้จำนวนอย่างมหาศาลนะคะสำหรับเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของโลกอย่างจีนนะคะทั้งการกระตุ้นช่วยเหลือภาคธุรกิจรวมถึงการแทรกแซงค่าเงินหยวนนะคะโดยในปีนี้ค่ะงบประมาณการคลังของจีนนะคะก็มีการขาดดุลไปแล้วกว่า สามจุดสาม trillion หยวนนะคะในช่วงตั้งแต่มกราคมถึงกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ดูเหมือนว่าการขาดดุลงบประมาณค่ะจะน้อยกว่าถ้าเทียบกับสองปีที่ผ่านมานะคะแม้ว่าจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินอย่างมากในการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ตีความได้ว่านโยบายการคลังของจีนค่ะมีการใช้อย่างระมัดระวังท่ามกลางการชะลอตัวของเศรษฐกิจและกลุ่มอสังหาค่ะโดย Fiscal Gap ค่ะ อยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม trillion หยวนนะคะก็มีการปรับตัวลดลงมาประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าค่ะจากรายได้ที่มีการเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยลดลงประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วค่ะรัฐบาลจีนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้มากกว่านี้หรืออัดเงินได้มากกว่านี้นะคะจากเม็ดเงินที่มีแต่ว่าทำไมถึงไม่ได้มีการกระตุ้นอย่างหนักหน่วงนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วค่ะจีนมีการขาดดุลมากที่สุดนะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ค่ะจากการปิดประเทศนะคะและการช่วยเหลือด้านเซโรโควิดนะคะทำให้รายได้ของรัฐเนี่ยลดลงการลดหย่อนภาษีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและการขายที่ดินที่ลดลงค่ะจากประเด็นเรื่องของภาระหนี้ภาคอสังหาจึงเป็นเหตุให้เกิดความระมัดระวังในการใช้งบประมาณดังกล่าวค่ะซึ่งปกติค่ะต้องบอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะมีสองงบประมาณอยู่สองก้อนก็คืองบประมาณทั่วไปแล้วก็งบประมาณของกองทุนของรัฐบาลค่ะโดยในปีนี้ค่ะรัฐบาลมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะคะคิดเป็น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันรายจ่ายก็มีการเพิ่มขึ้นนะคะทำให้มีการขาดดุลแต่จะเห็นได้ว่า ทุกการใช้จ่ายของรัฐบาลจีนค่ะจะเน้นการใช้จ่ายแบบระมัดระวังซึ่งก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ค่าเงินนะคะที่ก็จะส่งผลต่อฟันโฟลด้วยนะคะก็อาจจะทำให้การใช้จ่ายเนี่ยพอใช้ไปแบบระมัดระวังนะคะก็อาจจะทำให้เป็นการค่อยๆกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะนักวิเคราะห์เขาก็เชื่อว่าจีนค่ะจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบค่อยเป็นค่อยไปเน้นการผ่อนคลายทางด้านการเงินในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะแล้วก็การเพิ่มสภาพคล่องจากการลดเงินทุนสำรองของธนาคารลงมากกว่าการลดภาษีนะคะซึ่งก็เป็นรายได้หลักของรัฐบาลตอนนี้ค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะมีการปิดปรับตัวในแดนบวกนำโดยหุ้นกลุ่ม Growth Stock นะคะ ทั้งเทคโนโลยี Consumer Discretionary แล้วก็ Communication Service ค่ะ โดยกลุ่ม Semiconductor ค่ะ บวกเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวค่ะ จากคาดการณ์ว่าผลประกอบการของ Nvidia ยักษ์ใหญ่ของ Semiconductor นะคะ ที่จะประกาศในวันพุธนี้ค่ะ น่าจะออกมาดีนะคะ หรือกำไรที่เพิ่มขึ้นประกอบกับการพักฐานตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะทำให้มีการซื้อกลับเข้ามาในลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะแรงกดดันจาก bond yield ที่เร่งตัวขึ้นนะคะ ก็ยังเป็นปัจจัยกดดันต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ โดย bond yield ค่ะมีการเร่งตัวขึ้นต่อนะคะ สิบ year พุ่งมาแตะ สี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ทู year แตะที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะคะ ซึ่งการเร่งตัวขึ้นของ bond yield ค่ะ มาจากคาดการณ์ที่นักลงทุนเชื่อว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงไปอีกนานนะคะ ซึ่งก็เปลี่ยนจาก how high เป็น how long นะคะ ตามที่ได้แจ้งไป และตลาดค่ะยังให้น้ำหนักกับการคงดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนี้นะคะ ที่ประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์โดยเชื่อว่าเงินเฟ้อค่ะจะเริ่มเห็นการชะลอตัวลงแม้ว่าจะยังไม่ได้ถึงเป้าหมายของเฟดนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะภาพเศรษฐกิจเริ่มมีความเสี่ยงที่มากขึ้นจากกลุ่มอสังหา ที่จะเริ่มเห็นการชะลอตัวลงในการรีไฟแนนซ์แล้วก็การขอ mortgage rate นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าดอกเบี้ยกู้บ้านของสหรัฐนะคะ เฉลี่ยเร่งตัวสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยค่ะ แตะที่ระดับประมาณ เจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ รวมถึงภาคการเงินการธนาคารค่ะ ในเรื่องของสภาพคล่องการปล่อยสินเชื่อที่อาจจะยากมากขึ้น แล้วก็การถูกปรับลดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือนะคะ ของกลุ่มธนาคารนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นปัจจัยความเสี่ยงกดดันต่อเศรษฐกิจนะคะ ในส่วนของ consumption ค่ะ จะเห็นการชะลอตัวลงชัดเจนจากหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่ตัวเลขเงินฝากของประชาชนค่ะ ที่ได้รับเงินจากสวัสดิการของรัฐเนี่ยเริ่มมีการลดลง ในส่วนของการจ้างงานของสหรัฐค่ะ ก็จะเริ่มเห็นการชะลอตัวลงเช่นกันนะคะ และอาจจะจำกัดการปรับ คือต้องบอกว่าไอ้ตัวของ wage growth นะคะอาจจะมีการจำกัดที่มากขึ้นนะคะ ในระยะถัดไป ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อเศรษฐกิจนะคะ ของสหรัฐ นอกจากนี้ค่ะยังมีปัจจัยเสี่ยงจากภายนอกก็คือการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนค่ะ ที่จะทำให้เงินเฟ้อของโลกเนี่ยมีการชะลอตัวลงมาด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะตลาดยังรอตัวเลขยังรอถ้อยแถลงของเจพาวนะคะ ในการประชุมที่ Jackson Hole นะคะ ในวันพฤหัสแล้วก็ศุกร์นี้นะคะ ในหัวข้อเรื่องของ Structural Shift in the Global Economy นะคะ ซึ่งจะมีการ hint นะคะ ถึงแนวโน้มดอกเบี้ยแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐค่ะ การเร่งขึ้นของ bond yield ค่ะ มาจากหลายปัจจัยนะคะ ทั้งปัจจัยเรื่องของดอกเบี้ยที่คงในระดับสูงไปอีกนานนะคะ การเลื่อนเข้าการเลื่อน เข้าสู่ recession ของเศรษฐกิจสหรัฐและรวมถึงการปรับลด credit rating ของกลุ่มธนาคารการเงินนะคะทำให้ความน่าเชื่อถือก็ลดลง นักลงทุนจึงหันมาถึงเงินสดที่มากขึ้นดอลลาร์ก็เลยมีการแข็งค่าขึ้นนะคะ เพื่อรอความชัดเจน โดย bond yield ที่เร่งตัวค่ะ ก็เลยส่งผลให้ real yield ค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ล่าสุดแตะที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์สูงสุดตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ และยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ commodity นะคะ โดยทองคำค่ะยืนที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ส่วนน้ำมันค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ แปดสิบ เหรียญเบรนท์ยืนที่ แปดสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ โดยแรงกดดันของน้ำมันส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่ออกมา ชะลอตัวลงค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบนะคะ โดย ตลาดเนี่ยก็รอถ้อยแถลงจากคริสเตียนลากาเช่นกันนะคะ ในการประชุมที่แจ็คสันโฮลเพื่อบ่งชี้ทิศทางของดอกเบี้ยแล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจของในยูโรโซนค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะ ปรับตัวผสมผสานนะคะ มีเฉพาะจีนที่ปรับตัวลงมาจากตัวเลข LPR ที่ออกมาต่ำกว่าคาด ในขณะที่ประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันอินเดียนะคะ ก็มีการปรับตัวบวกนะคะ รวมถึงไทย ส่วนเช้านี้ค่ะ เชื่อว่าเอเชียน่าจะมีการปรับตัวบวกได้ดีนะคะ โดยดูจากค่าเงินหยวนของจีนนะคะ ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นแต่ระดับที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ ต่อดอลลาร์แล้วนะคะ จากการแทรกแซงของรัฐบาลจีนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ